เที่ยวปันสุข อสม.เจ้าหน้าที่ รพสต.แพ็คกระเป๋ารอเที่ยวฟรีเลยนะคะ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังผู้ชมที่เคารพรักทุกๆท่านนะคะ ก็มีข่าวข่าวข่าวของอสม.นะคะ เที่ยวปันสุขจัดให้อสม.เจ้าหน้าที่รพสต.หนึ่งจุดสอง ล้านคนนะคะ เตรียมแพ็คกระเป๋ารอเลยนะคะ เที่ยวฟรีเพื่อตอบแทนและเป็นกำลังใจบุคลากรแนวหน้านะคะ ในการรับมือ covid สิบเก้า นะคะ สำหรับโครงการเที่ยวปันสุขนะคะ เมื่อล่าสุดครม.ในวันที่ สิบหก มิถุนายนนะคะ ก็ได้เห็นชอบในการมีมาตรการนะคะ การกระตุ้นไทยเที่ยวไทยเรียบร้อยแล้วนะคะ ใน สาม แพ็กเกจได้แก่ หนึ่ง แพ็กเกจกำลังใจ สอง แพ็กเกจเราไปเที่ยวกัน สาม แพ็กเกจเที่ยวปันสุขนะคะ ที่รัฐบาลสนับสนุนงบประมาณ สองหมื่นสองพันสี่ร้อย ล้านบาทนะคะ ภายใต้โครงการฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคม ภายใต้กรอบเงินกู้นะคะ สี่แสนล้านกระตุ้นท่องเที่ยวในช่วง สี่ เดือนนี้นะคะ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคมถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม หกสาม นะคะ หนึ่งในสามแพ็กเกจโครงการเที่ยวปันสุขของมาตรการการกระตุ้นไทยเที่ยวไทยจัดขึ้นมาเพื่อตอบแทนเป็นกำลังใจบุคลากรแนวหน้าในการรับมือ covid สิบเก้า นะคะ โดยเฉพาะงานนี้นะคะ อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน หรืออสม.นั่นเองนะคะ และเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลนะคะ ส่งเสริมสุขภาพตำบลคือรพสต.เตรียมแพ็คกระเป๋ารอเที่ยวฟรีนะคะ หลังซาจากโควิดนะคะ แพ็กเกจกำลังใจนะคะ จัดทำขึ้นเพื่อบุคลากรทางแพทย์แนวหน้าในการรับมือโควิด โดยให้อาสาสมัครนะคะ สาธารณสุขหมู่บ้านและเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลนะคะ เจ้าหน้าที่ส่งเสริมสุขภาพตำบล เที่ยวฟรีนะคะ ผ่านบริษัทนำเที่ยว หนึ่งหมื่นสามพัน รายนะคะ โดยแจ้งความจำนงลงทะเบียนรับสิทธิ์หนึ่งคนต่อหนึ่งสิทธิ์นะคะ ในการท่องเที่ยวและศึกษาดูงานต่างจังหวัดฟรีนะคะ ซึ่งบริษัทนำเที่ยวในแต่ละจังหวัดจะออกแบบแพ็กเกจนำเที่ยว สอง วัน หนึ่ง คืน ไม่เกิน สองพัน บาท ซึ่งอสม.และเจ้าหน้าที่รพสต.จำนวน หนึ่งจุดสอง ล้านคนนะคะ สามารถลงทะเบียนเข้าจองได้นะคะ ผ่านแพลตฟอร์มธนาคารกรุงไทย ซึ่งโครงการนี้นะคะ รัฐใช้งบประมาณ สองพันสี่ร้อย ล้านบาทนะคะ คาดว่าจะเกิดรายได้หมุนเวียนอย่างน้อย หกพันห้าร้อย ล้านบาทนะคะนายยุทธศักดิ์สุภสรผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็เปิดเผยกับฐานเศรษฐกิจนะคะว่าขั้นตอนการจองรับสิทธิ์ทั้ง สาม แพ็กเกจจะเปิดให้ผู้รับสิทธิ์ลงทะเบียนทางดิจิตอลนะคะ ด้วยอยู่ระหว่างหารือทางเทคนิคนะคะว่าจะเป็นแอปพลิเคชันหรือทางเว็บไซต์นะคะ ซึ่งหากได้ข้อสรุปจะประกาศให้ทราบต่อไปสำหรับการจองจะเป็นแอปพลิเคชันหรือเว็บไซต์ที่จะมีการตั้งชื่อเดียวนะคะ เพื่อสื่อให้เห็นว่าเป็นการกระตุ้นไทยเที่ยวไทย ขณะนี้นะคะอยู่ระหว่างการพิจารณาชื่อที่เหมาะสมอยู่นะคะ และเมื่อคลิกเข้ามาระบบก็จะแยกหัวข้อการจองนะคะ ออกมาเป็น สาม แพ็กเกจให้เลือกจองได้เช่นกันนะคะ หากเป็นเจ้าหน้าที่อสมหรือรพสตก็เข้าไปเลือกสิทธิแพ็กเกจที่หนึ่งนะคะ คือกำลังใจได้เลยนะคะ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ทุกๆท่านที่รับฟังรับชมข่าวสาร ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆต่อๆไปค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ